ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เมื่อเราทราบถึงความเข้าใจของบรรดานักวิชาการซะลัฟในการหยิบยกโองการนี้เนี่ย บ่งบอกอะไรพี่น้องบ่งบอกว่าการอีหม่านที่แท้จริง สำหรับคนที่ตั้งภาคีมันก็มีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคนที่ตั้งภาคีเขาก็เชื่อว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง เช่นเดียวกันการตั้งภาคีในโองการนี้ ถือว่าเป็นการตั้งภาคีใหญ่ แต่ทำไมบรรดาซะลัฟในอดีตหยิบยกโองการนี้เพื่อที่จะเป็นหลักฐานในการตั้งภาคีเล็กเหมือนที่เรานั้นได้หยิบยกว่าความหมายเดียวกันกับการตั้งภาคีนั่นก็คือการนำหัวใจไปยึดติดกับสิ่งอื่นจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านโองการนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนที่ตั้งภาคีใหญ่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจะเหมือนกับคนที่ตั้งภาคีเล็ก ถึงแม้ว่าโองการนี้พูดถึงคนที่ตั้งภาคีใหญ่ แต่เมื่อเวลาเราหยิบยกสำหรับ ในเรื่องของการตั้งภาคีเล็กการปฏิเสธอีหม่านมันไม่ได้ปฏิเสธทุกด้านเพราะการตั้งภาคีใหญ่เนี่ยเป็นการตกศาสนาส่วนการตั้งภาคีเล็กไม่ถึงขั้นตกศาสนาด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งที่ถูกต้องที่สุดในการอธิบายโองการนี้นั่นก็คือโองการนี้ถูกประทานลงมาให้แก่บรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาก็จริงซึ่งพวกเขาเหล่านั้นได้ยืนยันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างทรงให้ปัจจัยยังชีพทรงบริหาร แต่พวกเขายังตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์พร้อมกับพระองค์ในเรื่องของอิบาดะห์ถ้อยคำเหล่านี้ความเข้าใจเหล่านี้เป็นทัศนะเป็นการอธิบายบรรดานักวิชาการตัฟซีรส่วนใหญ่พี่น้องหนึ่งในนั้นที่ท่านอิหม่ามอัลกุรตูบีได้เล่าถึงความเข้าใจของบรรดานักอธิบายอยู่ในหนังสือตัฟซีรอัลกุรตูบีเล่มที่9หน้าที่272และท่านอิบนุญะรีรก็เช่นเดียวกันท่านได้กล่าวว่าอินนะฮูกอลูอะฮลิตตะวีน ความเข้าใจเหล่านี้ถือว่าเป็นความเข้าใจ ของบรรดานักวิชาการที่สันทัดในเรื่องของการอธิบายอัลกุรอานอยู่ในหนังสือญามิอุลบายานเล่มที่13หน้าที่372บ่งบอกอะไรพี่น้องการที่บุคคลหนึ่งเนี่ยการที่บรรดาซอฮาบะห์หยิบยกการตั้งภาคีใหญ่พูดถึงในเรื่องของการตั้งภาคีเล็กก็ไม่แปลกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ได้หมายความว่าคนที่ตั้งภาคีเล็กจะตกศาสนาเหมือนกับโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงคุณลักษณะของคนที่ปฏิเสธศรัทธา และ บรรดานักวิชาการได้หยิบยกสายรายงานมากมายยกตัวอย่างเช่นท่านอิบนุญะรีรได้ยกสายรายงานมากมายที่ถูกต้อง และพาดพิงไปยังท่านอิบนุอับบาสพาดพิงไปยังท่านอิกริมาพาดพิงไปยังท่านมุจาฮิดกอตาดาและท่านอาตอบุคคลเหล่านี้ถือว่าเป็นชาวซะลัฟที่เป็นผู้ที่อธิบายอัลกุรอานดีที่สุดเป็นผู้ที่มีอีหม่าน อยู่ในหนังสือญามิอุลบายานเล่มที่13หน้าที่373